ไม้เป็นวัสดุธรรมชาติ มีการยืดหดตัวตามความชื้นและอุณหภูมิ ต้องติดตั้งให้ถูกวิธีเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนาน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมพื้นที่ให้เหมาะสม พื้นที่มีความเหมาะสมในการติดตั้งควรมีลักษณะดังนี้ เรียบ เรียบและได้ระดับ ความแตกต่างของระดับคอนกรีตไม่เกิน 3 มิลลิเมตรต่อทุกๆระยะ 2 เมตร สะอาด ผิวหน้าของพื้นคอนกรีตต้องไม่มีสิ่งสกปรกหรือสารเคมี เช่น ฝุ่น เม็ดทราย คราบกาว หรือคราบปูน แห้ง ความชื้นของพื้นคอนกรีตไม่เกิน 12% พื้นไม่แตกร้าว และไม่มีลักษณะของการหลุดล่อน ขั้นตอนที่ 2 เตรียมไม้และอุปกรณ์ คำนวณปริมาณพื้นไม้ โดยวัดความกว้างคูณความยาว เท่ากับพื้นที่ห้อง และเผื่อปริมาณสูญเสียในงานติดตั้งประมาณ 5-10% อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ขั้นตอนที่ 3 เตรียมติดตั้งพื้นไม้ นำพื้นไม้เข้าไปไว้ในสถานที่ติดตั้งเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมง เพื่อให้พื้นไม้ปรับสภาพเข้ากับหน้างาน เริ่มปูสมาร์ทบอร์ดลงบนพื้น และติดตั้งด้วยกาว PU และตะปูคอนกรีต เว้นระยะห่างระหว่างแผ่น 10 มิลลิเมตร เผื่อการขยายตัว วางแผนการติดตั้งพื้นไม้ตาม layout ของห้อง เพื่อจัดโทนสีและลวดลายของไม้ โดยต้องคำนึงถึงการจบงานให้สวยงาม ขั้นตอนที่ 4 การติดตั้งพื้นไม้แบบยิงตะปูและกาว เริ่มติดตั้งไม้แนวแรก โดยเว้นระยะห่างจากผนังอย่างน้อย 5 มิลลิเมตร เพื่อการขยายตัวของไม้ เริ่มติดพื้นไม้ตามแนวที่วางไว้ ยิงตะปูทุกระยะ 35-50 เซนติเมตร เพื่อช่วยยึดเกาะ ให้การปูไม้แต่ละแผ่นได้ระยะที่สวยงาม เก็บความเรียบร้อยโดยรอบบริเวณติดตั้ง ทิ้งกาวให้เซ็ตตัวเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงก่อนการใช้งาน